อบอบอบกบร่อนท้าชนวันนี้ เราจะพาทุกคนไปเยือนร้านร้านหนึ่ง ร้านนี้เนี่ยอยู่สัตหีบสุขุมวิทระหว่างสุขุมวิท 11 ถึงสุขุมวิท 13 นะครับ สังเกตง่ายๆ หน้าร้านก็คือครัวมุสลิมนั่นเอง ถ้ามาจอดตรงนี้ไม่เจอแล้วก็เลยแล้วล่ะครับผม อยู่นี่ครับครัวมุสลิมกับเรือนน้ำชาโอ้โห เอาซิเอาซิร้านเนี้ยบรรยากาศดีดี และที่สำคัญคือเมนูเยอะมากมากไม่รู้จะเยอะไปไหนครับ นอกจากนั้นร้านนี้ยังให้ทุกคนมาระบายสีกันได้ นั่งรอเครื่องดื่มกันไป ระบายสีกันไป ฟินฟิน วันนี้กบมาถึงครับพลาดไม่ได้เลยกบก็สั่งชาใต้แหละ <laughs> ดูสิแม่ชาใต้เข้มข้นขนาดนี้ครับหอม อยากให้ทุกคนได้กินจังเลยอ่ะหอมจริง แล้ววันนี้กบก็สั่งโรตีชีสฝอยทองครับ เป็นโรตีที่ใส่ชีสและก็ไข่ แล้วก็เอาฝอยทองโรยข้างบน โอ้ยทุกคนเอ้ยแค่ทอดเนี่ย มันก็หอมแป้งโรตี หอมไข่ หอมชีส ร้านนี้บอกเลยกินไปกินมา พอคิดตังค์แล้วก็ตกใจขนาดนั้นเลยบ้าจ้าจุ้ย90 บาท ประมาณนี้เลยจ้า ใครมาเช็คอินให้เขาหน่อย และก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกบร่อนท้าชนด้วยนะครับ บอกเลย อร่อยสุดๆ